ฮัลโหล baby โจซี่ คนสวยสาวน้อยจากรัสเซียกับของขวัญของนางนะคะ นี่คือทั้งหมดค่ะ โจซี่คนนี้ คุณแม่ฝากไว้นานมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่สิงหาปี 2019 อันนี้เมษายน 2021 แล้ว คุณแม่จะรับหนูไปแล้วค่ะ แม่หนิงก็จะมีของขวัญให้กับหนูมากมายค่ะ น้องจะได้ชุดนี้จะเป็นชุดจาก Artist นะคะ แล้วก็เป็นชุดนี้จาก Artist ค่ะ ทางด้านนี้ แล้วก็มีผ้าห่อตัวค่ะ นี่มีผ้าห่อตัวแม่หนิงเพิ่มให้นะคะ ก็จะมีเพิ่มผ้าห่อตัว เป็นม้ายูนิคอร์นแล้วก็ชุดอีกเพียบเลยค่ะ มากมาย นี่เป็นชุดมือหนึ่งนะคะของคาร์เตอร์ ค่ะ แล้วก็มีกระโปรงฟุ้งฟริ้งคาดผมแพมเพิร์สของอาร์ติสให้1แม่หนิงเพิ่มโดเรมอนให้2เบบี้มายจากโรงงานแม่หนิงนะคะ ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดน้อง และก็เซตหวีน้ำหอมกลิ่นแป้งเด็ก ถุงใส่แล้วก็กระเป๋าหิ้วน้อง กระเป๋ายูนิคอร์นกระเป๋าใส่ของน้อง แล้วก็หมอนอารินค่ะ คนนี้จะผลิต หมอนหน้าน้องไม่ทันนะคะ จะเป็นงานเก่าที่แม่หนิงไม่ได้ผลิตไว้ให้ค่ะ เตรียมตัวไปหาคุณแม่เลยนะคะ แล้วก็ไปดูความน่ารักของหนูกันต่อเลยจ้า โจซี่คนสวย สาวน้อยจากรัสเซีย เป็นงานสำเร็จนะคะ ที่คุณแม่ รับไปเลี้ยง แล้วก็แม่หนิงคัดมาเพื่อเป็น งานพร้อมส่ง ในเมืองไทย แล้วคุณแม่ก็รับไปค่ะ แต่คุณแม่ฝากไว้ก่อนค่ะ เนื่องจากว่าคุณแม่ทำบ้าน ยังไม่มีที่ไว้น้องนะคะ ก็เลยฝากแม่หนิงไว้ น้องจะมีตาสีน้ำเงินเข้มๆ ขนตาสีน้ำตาลเข้ม ผมจิ้มโมแฮร์ คิ้ว paint สวยงาม kit นี้จะเป็น kit limited นะคะ นี่ผิวน้องสวยค่ะ ขาวๆ ปากจุ๋มจิ๋มมาก แขนขาเต็มขนาด 20 นิ้ว body ด้านในเป็น body ผ้า แม่หนิงใส่สายคล้องจุกดูดไว้ให้หนู แล้วก็จุ๊บ อย่างนี้ นะคะ นี่ เท้าสิประมาณ 7 เซนค่ะ เราใส่ถุงเท้าแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ นี่เอ็นดูหนู ผมน้องก็จะหยิกๆนิดนึงนะคะ เขาจะมีความเป็นลอนๆหน่อย แม่หนิงซูมให้ดู ด้านหลังก็จะเป็นลอนๆหน่อยค่ะ ถ้าใส่คาดผมน้องก็จะฟูๆ นี่ เดี๋ยวไปดูรูปนิ่งหนูได้นะคะ แม่หนิงจะลงไว้ในอัลบั้มส่วนตัวของหนู นี่ค่ะ คนสวย น่ารักน่าเอ็นดู ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ